ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ก็พบกับพี่หมอน้ำหวานอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับใครที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะนี่คือดวงของคุณนะคะก่อนอื่นเลยตั้งจิตอธิษฐานในใจนะคะนึกถึงเทพองค์พลักษ์ประจำตัวเองเจ้าที่เจ้าทางพระพ่อพิฆเนศพระแม่อุมาและพระแม่ธรณีนะคะก็ให้คุณอธิษฐานแล้วเลือกไพ่ในใจเลยว่าคุณจะเลือกไพ่ใบที่หนึ่งใบที่สองหรือใบที่สามนะคะตอนนี้นะคะก็ก่อนอื่นทุกคนเลือกไพ่ใบนั้นมาแล้วพี่หมอจะบอกว่าไพ่ที่คุณเลือกเป็นดวงของคุณแล้วนะถ้าเป็นไพ่ที่ดีพิมพ์ว่ารับพลังงานนี้ถ้าไม่ใช่ไพ่ที่ดีพิมพ์ว่าปล่อยผ่านไป นะคะค่ะ โอเค เดี๋ยวพี่หมอจะมาเปิดไพ่ให้เห็นสดๆกันต่อหน้าเลยว่าดวงของคุณที่เลือกไปแล้วแต่ละคนเนี่ยไพ่ของคุณจะตอบโจทย์จะบอกอะไรกับคุณจะสื่ออะไรถึงคุณบ้างสำหรับคนเลือกไพ่ใบที่หนึ่งได้ไพ่ King King of the World หมายถึงราชาหนึ่งไม้เท้าหมายถึงการเริ่มต้นการงานธุรกิจนะไพ่ใบนี้สื่อแบบนี้การเริ่มต้นเนี่ยคือหนึ่งแล้วก็เขาบอกว่าไพ่ใบนี้คุณจะลงทุนการงานธุรกิจอะไรวันนี้ถือว่าดีวางแผนเรื่องงานเรื่องอะไรดีวันนี้ทะเลาะกับแฟนอยากง้ออยากคุยกันง้อได้คุยได้ในวันนี้นะจะได้กลับมาคืนดีกันกลับมาปรับความเข้าใจกันถ้ารู้สึกว่ารอคอยแฟนมาหลายวันแล้วทะเลาะหายเงียบไปโกรธกันวันนี้เป็นวันที่เหมาะที่จะง้อหรือวันนี้เขาอาจจะกลับมาเองโดยที่คุณไม่ต้องง้อก็ได้ นะคะแล้วไพ่ใบนี้บอกว่าธุรกิจการงานของคุณวันนี้จะดีมากๆเลยถ้าคุณทำงานลงทุนอะไรหรือว่าตกลงเจรจาอะไรกับหุ้นส่วนก็ถือว่าดีนะคะแต่ไพ่ใบนี้เป็นคิงที่นั่งโต๊ะนั่งเก้าอี้อยู่แบบนี้ก็แปลว่าคุณอาจจะต้องระวังปัญหาเกี่ยวเรื่องขาหัวเข่าหน่อยสำหรับท่านชายที่ออกกำลังกายเตะบอลเตะฟุตบอลหรืออะไรก็แล้วแต่หรือฟิตเนสนะคะก็ต้องระวังเกี่ยวเรื่องข้อขากระดูกหน่อยอาจจะขาด้วยนะคะแล้วก็ข้อขาช่วงล่างด้วยคือต้องระมัดระวังเป็นอย่างมากนะคะสำหรับได้ไพ่ใบนี้เนาะไพ่ใบนี้ถามว่าดีไหมก็ถือว่าดีนะคะแล้วก็ไม่ได้แย่มากนะคะถ้าสำหรับใครจะรับพลังงานนี้พิมพ์ว่ารับพลังงานนี้นะคะค่ะตอนนี้มาดูสำหรับนะคะไพ่ใบที่สองนะคะสำหรับไพ่ใบที่สองขึ้นไพ่หกถ้วยนะคะแปลว่าไพ่ใบนี้เป็นการเจรจาผ่อนผันตกลงพูดคุยเห็นไหมเป็นไพ่ที่มีความอบอุ่นนะมันเหมือนไม่มียื่นอะไรให้การเป็นการตกลงเออไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงว่าวันนี้คุณจะเจรจาหรือตกลงพูดคุยอะไรวันนี้ที่ใช้คำพูดหรือเป็นเอกสารก็แล้วแต่คุณได้รับข่าวดีแน่นอนนะคะแล้วก็ความรักเนี่ยก็คือวันนี้อาจจะมีเรื่องดีๆเข้ามาเกี่ยวเรื่องความรักนะคะเออเป็นการยื่นของขวัญให้ไพ่หกถ้วยหมายความว่าคุณอาจจะได้ความรักเอ่อแบบของขวัญอะไรใหม่ๆจากคนที่คุณรักมีอะไรแบบมาเซอร์ไพรส์คุณทำให้คุณแบบดีใจ happy ในวันนี้หรือบางทีคำพูดที่คุณพูดกับแฟนว่าวันนี้เขาแบบมีเซอร์ไพรส์กับคุณให้คุณได้อะไรที่น่าแปลกใจแล้วก็ดีใจมากนะคะงานรอคอยอะไรอยู่ได้ข่าวดีเกี่ยวเรื่องการงานสำหรับคนที่ได้ไพ่ใบนี้นะเอาหัวหน้างานคนที่แบบผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะสนับสนุนเราการงานมีกับการปรับเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่การงานไปในทางที่ดีขึ้นเป็นตำแหน่งที่เราอยากจะเปลี่ยนเราจะอยากจะย้ายหรือเราอยากจะทำมันนะคะ ค่ะใบนี้ก็ถือว่าดีเลยทีเดียว ถ้าใครอยากรับพลังงานนี้แล้วเข้ามาเลือกไพ่ใบนี้ พิมพ์ว่ารับพลังงานนี้แล้วขอให้คุณโชคดีค่ะสำหรับนะคะ ใบที่สามนะคะ ขึ้นไพ่ห้าดาบไพ่ห้าดาบเนี่ยหมายถึงว่านิ่ง ช่วงนี้นิ่ง ก็ไพ่ใบนี้จะเหมือนเป็นเตือนก็แล้วกันว่า ช่วงนี้ให้ระวังเรื่องอารมณ์ นิ่งเฉยอยู่เฉยเหมือนคุณรู้สึกเบื่อทุกอย่าง เป็นการวางดาบเบื่อทุกอย่างทุกสิ่ง วางดาบลงไปเนาะแล้วก็มีความรู้สึกว่าปัญหามันเข้ามาหลาย ๆ อย่างไพ่ใบนี้อยากจะบอกว่าเออคุณอย่าไปท้ออย่าไปถอยไพ่ใบนี้เหมือนเหนื่อยเหมือนท้อเหมือนไม่ไหวแล้ว โดยเฉพาะเกี่ยวเรื่องความรักเหมือนกันนะความรักก็เหมือนมาตรงจุดหนึ่งน่าเบื่อน่าแบบอึดอัดใจก็มีความรู้สึกปล่อยผ่านเฉยๆเพราะฉะนั้นเออช่วงนี้ถามว่าปล่อยได้ไหมปล่อยปล่อยไปก่อน เดี๋ยวพอมีกำลังแรงกำลังใจแล้วค่อยมาลุยต่อว่าจะแก้ไขปัญหากับมันยังไง จะคุยกันยังไงให้มันเข้าใจเพราะคุยกันในช่วงนี้มันก็เกิดแต่ความขัดแย้งเรื่องความรักนะการงานก็อาจจะแบบเบื่อเบื่อเพื่อนร่วมงานอะไรประมาณนี้ ขวางหูขวางตานู่นนี่นั่นก็เลยเฉยๆปล่อยผ่านไปก่อนช่วงนี้ไพ่ใบนี้บอกให้ปล่อยผ่านไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ปล่อยผ่านแต่คุณต้องปล่อยผ่านแบบมีกำลังใจกำลังกายที่ดีด้วยนะอย่าปล่อยแบบแบบเศร้าหมองดาวมากๆจะไม่ดีสำหรับคุณนะคะไพ่ใบนี้ปล่อยผ่านแบบ happy ปล่อยผ่านแบบสบายใจปล่อยผ่านแบบปล่อยวางไปอย่างนี้จะดีมากสำหรับคุณนะคะไพ่ใบนี้นะคะก็ไพ่ใบนี้ก็ไม่ค่อยดีมากนะคะแต่มันก็ไม่ได้แย่ที่สุดเพราะฉะนั้นถ้าใครรับพลังงานนี้พี่หมอขอให้พลิกเป็นดีแล้วพิมพ์ว่ารับพลังงานแต่ถ้าใครแบบไม่เอาไม่รับเลยไพ่ไม่ดีก็พิมพ์ว่าปล่อยผ่านไปนะคะค่ะสำหรับไพ่พี่หมอก็เปิดไปสามใบแล้วนะคะก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะแล้วก็ชอบพี่หมอน้ำหวานนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้เลยแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้พี่หมอต้องขอตัวไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ